คนละครึ่ง plus วันแรกกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พบปะผู้ประกอบการชุมชนสำรวจบรรยากาศการเปิดให้ใช้โครงการคนละครึ่ง plus เป็นวันแรกค่ะ ที่ตลาดชุมชนคนพอเพียงบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่พบปะผู้ประกอบการชุมชน พร้อมทั้งสำรวจบรรยากาศการเปิดให้ใช้โครงการคนละครึ่ง plus เป็นวันแรก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ โดยได้พบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการชุมชน ที่ได้นำสินค้าของชุมชน สินค้าโอท็อปของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาจำหน่าย ซึ่งร้านค้าส่วนมากค่ะได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus โดยบรรยากาศการใช้งานโครงการยังไม่พบปัญหาใดๆ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการสามารถชำระค่าสินค้าได้ตามปกติผ่านแอปเป๋าตังค่ะ
ทางนี้ตลาดชุมชนคนพอเพียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อให้ผู้ประกอบการชุมชน ได้นำสินค้าภายในครัวเรือนออกมาจำหน่ายให้กับส่วนราชการ และประชาชนทั่วไป โดยมุ่งส่งเสริมการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย และกิจกรรมการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ และช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการชุมชน ได้นำผลผลิตทางการเกษตร สินค้าแปรรูปเสื้อผ้าในท้องถิ่น และอาหารแปรรูปพื้นเมือง เพื่อนำมาจำหน่ายให้กับประชาชน นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยังได้มีการสอบถามปัญหาอุปสรรคในการประกอบอาชีพค้าขายของผู้ประกอบการชุมชน เพื่อนำปัญหาไปปรับปรุง และช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการค้าต่อไป
ซึ่งจากภาพบรรยากาศก็ดูคึกคักทีเดียวนะคะในเรื่องของการใช้คนละครึ่ง
ครับ
plus วันแรก